ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเครื่องประดับเครื่องเคราเครื่องความเป็นตัวของตัวเองนะคะ หลายคนชอบถามว่า เอ๊ะทำไมไม่รวบผมตลอดเวลา เอ๊ะทำไมไม่เรียบร้อยแบบสายเอเชียบ้าง คำตอบก็คือเพราะนี่คือสายอเมริกาจ้า พูดแบบไม่ดราม่านะคะ เราก็ชอบสายการบินในเอเชียนะ พวกเขาสวยมากแล้วก็เนียบมาก เรียบร้อยจนเรายังอดกดไลค์ให้ไม่ได้เลย แต่เราก็เลือกที่จะอยู่กับยูไนเต็ดที่เปิดโอกาสให้เราเป็นตัวของตัวเองในกรอบบริษัทได้ ใช่ค่ะ ผมเรายาว เราปล่อยผมก่อน take off แล้วรวบก่อนเสิร์ฟ รอยสักเหรอ มีได้นะคะ แต่เราก็อ่าน guideline มานะ ว่าต้องไม่เกินขนาดบัตร ห้ามลามไปหน้า มือ คอ ห้ามเป็นภาพที่รุนแรง ไม่สักพวก ปืน ไฟ ไม่สักคำหยาบค่ะ และนี่ก็คือเราก่อน service นี่คือเราระหว่าง service และนี่คือเราหลังลงเครื่องแล้ว เอาจริงๆ เรื่อง appearance มันไม่ได้มีแค่ผมกับรอยสักนะ เรื่องเล็บ เรื่องเมคอัพ รองเท้า ต่างหู ทุกอย่างก็มี guideline หมดค่ะ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเหมือนกันเป๊ะๆทุกคน United เขาให้เราเลือกได้ ให้เราเป็นตัวเองได้ ภายใต้กรอบที่ชัดเจน มันคือ freedom with responsibility อะเนาะ สุดท้ายนี้อยากฝากทุกคนว่า ไม่ว่าเราจะอยู่สายไหน ความเป็นมืออาชีพไม่ได้อยู่แค่ทรงผมหรือรอยสัก แต่มันอยู่ที่ว่าเรารักในงานบริการแค่ไหน และเราทำหน้าที่ของเราได้ดีแค่ไหน สายไหนก็สวยแต่ขอให้ใจเราบินด้วยความสุขเนอะ เจอกันบนเครื่องนะคะทุกคน บินปลอดภัยค่ะ